สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาพามายามกับดักนกที่ผมใส่ไว้นะ เอามาถึงแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดู โอ้ ลงนะทุกคน โอ้ ได้ตัวหนึ่งนี่ นก นกกางเขนดง นกแต้นปูนนะทุกคน แต้นปูนตัวเมียนะ นี่ ตัวเมียนะ สวยงามมาก ตัวเมียนะทุกคน นี่ ตัวเมียนะ ตัวเมียนะทุกคน นี่ ผมใส่เมื่อเช้านี้นะ ผมไปเวียกแล้วผมกลับมายาม ได้แล้วนะทุกคน ได้ตัวเมีย นะ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะทุกคน โอ้ ได้ตัวหนึ่งนะ ได้แต่นกน้อย โอ้ เหยื่อ นี่ใส่ตัวนี้เป็นเหยื่อนะทุกคน เท่าแล้ว
เป็นตัว
ตัวแกหัวจัก นกน้อยนะทุกคน นี่ อันนี้เพิ่นเรียกนก นกถั่วเหลืองน้อยนะทุกคน อันนี้ร้องคือนกถั่วเหลืองนะ แต่ว่ามันน้อยนะ สีสันก็คล้ายคลึงกันนะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะ นี่ครับทุกคน ตัวเมียนะ ผมเฮ็ดหางออกสองสามตัวแล้วครับทุกคน นี่ หางออกแล้ว ย่างแล้วนะทุกคน ตัวเมียนะ สวยงามนะทุกคน เดี๋ยวผมเอาไว้นะ ผมใส่ใหม่นะทุกคน